สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและตายสงขลาครับ โดยน้องอ้อมมณีรัตน์เยี่ยวข่าวสาวสวย ประจำอำเภอสะเดาของเราครับแหมวันนี้แต่งตัวเซ็กซี่สุดๆเลยครับ วันนี้น้องอ้อมพาไปเที่ยวชมที่สวนกาแฟของนายอิมรอนหมัดร่วมครับ อายุ สามสิบสี่ ปี หรือว่าบังรอนครับ อยู่ในพื้นที่ตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าที่เอามาจากจังหวัดชุมพร แซมในร่องยางพารานะครับจำนวน สิบ ไร่ปลูกมา สี่ ปีแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วครับ นี่เป็นผลกาแฟที่เด็ดจากขั้วสดๆจากกิ่งนะครับ ดูสิครับ อื้อหือ เป็นพวงสีส้มสีแดงนี่น่ากินน่าดูน่าชมจริงๆครับ มาถึงต้นมาถึงใต้โคนกันเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับบังรอน กาแฟที่ปลูกไว้ตอนนี้ครับ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ และก็ทำแบบครบวงจรเลยครับ มีการเปิดร้านฟาร์มกาแฟชะมดด้วยครับ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านบ้านทุ่งเลขที่ สามสิบหก ถนนยี่ขุนอุทิศ ในตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ เดี๋ยวเสร็จจากชมสวนกาแฟแล้วเราพาไปที่ร้านกาแฟกันต่อนะครับ ไปกินกาแฟขี้ชะมดกันครับแต่ว่าตอนนี้ครับน้องอ้อมแหมน้องอ้อมนี่ <laughs> เป็นสาวสวนกาแฟไปแล้วครับ วันนี้ครับ ถือตะกร้ามาเดินเด็ด กาแฟ นะครับ จากสวนสดๆเลยครับ นี่ทีมงานตัวพ่อเราเอาจริงครับ ดูนี่ครับนี่ครับต้นนี้ เยอะมากครับ ทั้งผลแก่ผลสุกเขียวเหลืองส้มเยอะครับ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเล็มกันไปแบบนี้ครับ ดูในตะกร้านี่ผลแก่จัดสุกแล้วนะครับ อื้อหือ มันเป็นแบบสมัยใหม่ น่าดูชม น่ากินมากครับ เสร็จแล้วครับนี่ หลังจากเก็บกาแฟมาแล้วก็เอามาให้ชะมดนะครับ กินครับ เอามาวางไว้ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็เอามาให้ชะมดที่เลี้ยงไว้จำนวน แปด ตัวนะครับ กินกาแฟที่เก็บได้นะครับ กินเข้าไปและเดี๋ยวตอนเช้านี่มันก็จะถ่ายออกมา เสร็จแล้วก็ไปเก็บ นะครับ มาล้างทำความสะอาดมาตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เอาไปแปรรูปนะครับ เอาไปคั่ว เอาไปทำนี่ครับ เป็นกาแฟขี้ชะมดนะครับ นี่ดูสิครับ นี่กระบวนการผลิตครับ คนบ้านเราคนสะเดานี่ ทำเองปลูกเองเลี้ยงเองชงเองกินเองคั่วเองทำเองหมดเลยครับ ทุกขั้นตอนครับ บางรอนทำเองหมดนี่ดูครับ เอามาคั่วไหมครับนี่ เมล็ดกาแฟนี่เต้นระบำดึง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 ครับคั่วบดสดสดเลยครับเป็นกาแฟขี้ชะมดเสร็จแล้วก็เทออกมาได้กาแฟขี้ชะมดจะออกดำๆหน่อยครับนี่เกรดพรีเมียมแล้วครับ เราพามาดูที่ร้านกาแฟของบางรอนนะครับชื่อว่าร้านฟาร์มกาแฟชะมดครับตอนนี้เปิดมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับลูกค้าก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วครับ มีทั้งเครื่องดื่มหลากหลายชนิดครับพระเอกของเราก็นี่แหละครับกาแฟชะมด กาแฟขี้ชะมดขี้กาแฟ <laughs> พูดผิดพูดถูกครับอยากกินเห็นแล้ว คุมอารมณ์ไม่ได้ครับร้านนี้มีเมนูเด็ดครับเป็นกาแฟขี้ชะมดราคาแก้วละสามร้อยบาทพร้อมกับนี่ครับเจ้าอ้วนครับเป็นตัวชะมดอ้วนพีครับนี่น้องอ้อมไต่แล้วครับชอบมาก <laughs> น้องอ้อมเสร็จชะมดแล้วครับเป็นพระเอกของร้านเลยครับเพราะว่าจะ ปล่อยมาคอยถ่ายรูปเซลฟี่กับลูกค้านะครับที่มานั่งกินนั่งทานกันภายในร้านนะครับส่วนเมนูอื่นๆก็ราคาธรรมดาทั่วไปครับยี่สิบห้าบาทครับกาแฟสดชาไทยชาเขียวคาคาปูชิโน่ลาเต้อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่อะไรทุกอย่างครับเดี๋ยวลองไปกินไปดูกันได้นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์กาแฟ สามอย่างนะครับเป็น เป็นกาแฟขี้ชะมดนะครับโดยกาแฟเม็ดนี่ โลละ สองพัน ครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ โดยกาแฟเม็ดเนี่ยครับขีดละ สองพัน ครับโล สองหมื่น สารกะลากาแฟก็ขีดละ หนึ่งพันแปดร้อย โล หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ ชาดอกกาแฟขีดละสามร้อยโล สามพัน แล้วก็ชาเปลือกกาแฟขีดสองร้อยโล สองพัน นะครับนี่เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากกาแฟขี้ชะมด ที่ทำครบวงจรนะครับที่ร้านของบางรอนนี่ทำเองทุกอย่างทำเองหมดเลยครับ มีความสุขจริงๆครับทุกคน หลายคนครับอยากฝันอยากมีร้านกาแฟโดยเฉพาะนี่นิ่มขึ้นไปถึงขั้นโน่นแหละครับกาแฟขี้ชะมดเป็น อะไรที่แบบสุดๆแล้วครับของบรรดากาแฟนี่แก้วละสามร้อยคุ้มครับโอ้โห อยากไปกินจริงๆครับน้องอ้อมนี่ใจดำจริงๆครับไม่ไม่เอามาฝากพี่เลยครับไปนั่งกินคนเดียวดูครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของกาแฟ ขี้ชะมดนะครับของ ร้านฟาร์มกาแฟชะมดที่ปลูกเองทำเองขายเองทุกอย่างของบังรอนนายอิมรอนมัดร่วมครับชาวอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาสะเดานี่มีอะไรดีๆเยอะแยะเลยครับนอกจากน้องอ้อมคนสวยแล้วก็มีกาแฟขี้ชะมดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของอำเภอสะเดาครับยิ้มหน่อยนี่ <laughs> น้องอ้อม งานนี้ชะมดครับชะมดครับระวังเสร็จน้องอ้อมครับ <laughs> แม่วันนี้เซ็กซี่จริงๆขอบคุณน้องอ้อมแล้วก็ขอบคุณบังรอนนะครับที่เปิดสวนเปิดร้านกาแฟให้ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาเราไปชมไปชิมกันครับที่เป็นตัวอย่างของชากาแฟที่ เป็นผลผลิตของ กาแฟที่บังรอนปลูกไว้ในสวนครับ ชิมชงสดชื่นจริงๆครับ แวะๆว่างๆก็เวียนไปกินกันได้ครับ หรือว่าจะสนใจไปดูไปชมสาธิตการปลูกกาแฟการทำกาแฟขี้ชะมดนี่ครับ ก็ติดต่อไปได้ที่บังรอนครับ จดนะครับ หมายเลข ศูนย์ แปด สาม สอง สาม ศูนย์ หก สาม ห้า ห้า ศูนย์ แปด สาม สอง สาม ศูนย์ หก สาม ห้า ห้า หรือทางเพจ Facebook ฟาร์มกาแฟชะมดสะเดาก็ได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ตัวอย่าง แบบขวดแล้ว เอา แต่จริงๆอันนี้มัน ที่ที่มันมัน